สวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับผมอ๋อง Jaxx Auto Trade ก็มาพบกับ อีก EP หนึ่งนะครับกับโปร ทางเลือกระหว่างดอกเบี้ย 1.59% ต่อปี หรือ จะเลือกส่วนลด 15,000 บาท เอาให้แน่เลยครับว่าชอบแบบไหนแต่ต้องบอกก่อนนะครับเงื่อนไขเป็นไปตามที่บริษัทและธนาคารเป็นผู้กำหนด ยังไงนะครับรบกวนนะครับช่วยกดติดตามกด Subscribe ที่ช่อง Jaxx Auto ด้วยช่องทางการติดต่อ Line @Jaxx Auto เบอร์โทรติดต่อ 0892443500 นะครับคอมเมนต์ผมเข้าไปตอบเองแน่นอนของ YouTube เป็นไงถอยมาซะข้างหลังพี่เบียร์เขากลัวจะโดนเหยียบ <laughs> เอาแล้วมาแล้วมาแล้วมาด้านหลังแล้ว ลั่นมาเนี่ย ไม่ลั่นโอเค <laughs> วันนี้ สีน้ำเงิน กับสีเทา เมื่อกี้มัน D-Max หมดเลยใช่ไหมโปรหลักเขาเรียกแบรนด์หลักเลย D-Max เลย อันนี้ EP เมื่อมวยผิดรุ่นมาเจอกันระหว่าง ความแรง กับความประหยัด เลือกแบบไหน เดี๋ยวมาดูกันนะครับไปคันแรกเลย ตัวนี้เป็น Dmax 4 ประตู 1.9 Hilender Z Prestige นะครับเกียร์ออโต้ปี 17.17 ไม่เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันป้ายแดงอยู่ 890,000 เราขายอยู่ 619 อย่างที่บอกทุกคลิปมาเลยครับทุก EP เลยว่า ไม่มีเครดิตก็ออกรถ0 บาท อย่างที่บอกครับจะเลือกเลยครับระหว่าง ตัว ดอกเบี้ยเริ่มต้น 1.59 หรือจะเลือกส่วนลด 15,000 บาท ให้คิดเลยอันนี้รถเพิ่งเข้าเลยใช่ไหมคุณตากล้อง
ใช่ครับ
รู้สึกจะเข้าเมื่อวานนะ มาดูดิ แสดงเมื่อวานวันที่3โอ้ โหเพิ่งเข้าโอ้ แต่ถามว่าภาพรวมสวยนะเนี่ยคุณตากล้องดูดิอันเนี้ยอย่างแผ่นเพลทเนี่ยพลาสติกยังอยู่เลย เห็นปะลอกเลยปะ
อย่าเพิ่งไม่ต้องรอดีกว่า
อ๋อใจเย็นฮะ
ใช่เก็บไว้เป็น
ไม่กูสไตล์วู่วาม ชักแม่งเลย <laughs> โอเค เดี๋ยวไปดูออปชั่นของ Z Prestige ของ Dmax กันดีกว่าตัวนี้ได้คล้ายหน้า Stealth นะเนี่ย เนาะคุณตากล้องเนาะไปครับเป็นไง ตัวนี้พอเป็น Z Prestige ก็จะเป็นในเรื่องของกุญแจ Keyless Go มาพร้อมกับ Push Start นะครับ พอเข้ามาปึ้ง อะไรบ้างวะเนี่ยทำไมมันเยอะแยะไปหมดเลยอะ ไล่เลยนะครับตั้งแต่ เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดเสียงแป๊บหนึ่งโอเค ไฟหน้าปรับระดับได้ มี auto start stop นะครับกระจกมองข้างพับปรับและพับไฟฟ้า มีระบบช่วยลงทางลาดชันให้พวงมาลัยมาที่พวงมาลัยแล้ว มีแอร์แบ็กให้อยู่แล้ว ฝั่งขวามือเป็น Cruise Control นะครับซ้ายมือก็จะเป็นในเรื่องการควบคุมเสียง ตัวนี้แอร์แบ็ก รู้สึกจะ2ใบเองนะคุณตากล้องเนาะผมดูแล้วอยู่รู้สึกจะมีแค่2ใบอ่ะเพราะเสาก็ไม่มีโอเคไมล์ตัวนี้อยู่ที่ 986 โล จอตัวนี้จอเป็น navi ด้วย นะครับ นี่เลยคุณตากล้อง นี่มีเนด้วย ตัวนี้จอเน
อารมณ์เหมือนไฟเลดี้เลย
ทำไมนะ
เหมือนไฟเลดี้เลย
อ๋อ ไอตัวเขาเรียกอะไรวะ
350
350Z จริงๆเขาเรียกว่ารู้ว่าจริงๆเขาเรียกว่าอะไรหรือว่า 350Z ตัว Z อ่านว่า Z ต้องอย่างนี้นะ ไม่ใช่ C นะ Z โอเค ตัวนี้เป็นจอนะครับ มีจอมี map ให้ มี Navi ให้ มีช่องใส่ CD ให้ แอร์เป็นดิจิตอลและมีออโต้ด้วย นะครับ เนี่ยมันเริ่มให้มันเริ่มแรงแล้วลมโอเค เกียร์ออโต้เป็นแบบ Tiptronic ให้นะครับ ก็คือ shift เกียร์ได้นะครับ เนี่ย shift แล้วก็เมื่อมีจอก็จะมีกล้องถอยหลัง เริ่มเข้าใกล้วอลโว่ขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วก็เคยมีลูกค้าแซวด้วยนะ บอกจะซื้อคันนี้บอกไม่ได้ครับไม่ขาย โอเค ตัวนี้เป็นเบาะไฟฟ้าสีน้ำตาลทั้งหมดเลยนะครับ แต่ว่าเบาะไฟฟ้าเป็นแค่ฝั่งคนขับ ฝั่งนี้เป็นเบาะปรับธรรมดา
อนาล็อก
แจ้งก่อนนะครับ ใช่อนาล็อก แจ้งก่อนนะครับว่าคันนี้ยังไม่ได้ทำอะไรเลย ไม่เชื่อคุณตากล้องมานี่เห็นไหมรอยคราบยังไม่ได้แกะเลยเห็นไหมเนี่ยดูกระจกเห็นไหม เห็นไหมยังไม่ได้เช็ดเลยเห็นไหม เนี่ยของจริง ๆ เลยครับว่ารถเนี่ย เพิ่งจะเข้าจริงๆ เดี๋ยวดูก่อนเนี่ยโอเคนึกว่าดับ นะครับ เดี๋ยวเราไปดู 4 ประตู 4 wheel อันนั้นสายแรง หายาก อันนี้ สายประหยัดเครื่อง1,900ใช่ไหมคุณตากล้อง
ใช่
แต่ถามว่าอุปกรณ์ก็ให้มาค่อนข้างครบนะ ไม่มีแอร์หลังว่ะโอเคเดี๋ยวไปดูนี่กัน นะครับคันนี้ บอกราคาไปยังวะคุณตากล้อง
ยังครับยัง
เอายังอีกเหรอ ไม่โดนลูกค้าด่าวะเนี่ย ตัวนี้ขาย619ป้ายแดงอยู่ 809,000เราขาย619นะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามกด subscribe ที่ช่อง Jaxx Auto ด้วยช่องทางการติดต่อ Line @Jaxx Auto เบอร์โทรติดต่อ 0892443500 ฟังไม่ทันเดี๋ยวดู description ได้ อย่าลืมนะครับกดคอมเมนต์ด้วย รถสวยบอกสวยไม่สวยบอกไม่สวยต้อง Jaxx Auto Trade นะครับไปคันต่อไป ต่อมาก็จะเป็น Revo Double Cab 4 ประตูนะครับ 4 Win 2.8 G Navi เกียร์ออโต้ปี 18 ไม่เดี๋ยวเข้าไปดูข้างใน ป้ายแดงอยู่ 1,153,000 ขายอยู่ 819 จัดไฟแนนซ์บอกคำเดียวว่าออกรถท่วมท้นมาก ใช้เงินออกรถ0 บาท ยอดจัดท่วมเลย นะครับ ตัวนี้สวยมากเพราะว่า ตัว แรงของเขาเลยนะครับ มีพวก Daylight Daytime Running Light มี ไฟแบบว่าลูกแก้วให้ fog lamp ก็มีอย่างเช่นเมื่อกี้ ตัวนี้ก็มีให้เห็นไหมมี Daytime Running Light ให้ไฟเหมือนกันคล้ายๆกันนะครับ เดี๋ยวเราดูในห้องเครื่องก่อนนะคุณตากล้องนะเครื่อง 2008เขาบอกว่าตัวนี้200มาเกือบ200 ม้า นี่ อันนี้ก็สวยเนี่ย plate ยังสวยเลย หัวนงหัวน็อตมอก marking สวยเลย ใครได้คันนี้ไปคุ้ม บอกคำเดียวว่าคุ้ม อันนี้ปี 18 D-Max เราปี 17 ใช่ไหม
ใช่
เออ Dmax ขายอยู่ที่ 619 ตัวนี้ขาย 819 ห่างกัน 200,000 แต่เครื่อง 2008 ตัวท็อป ขับ 4 อันนั้นขับ 2 เครื่อง 1,900 นะครับ ชอบแบบไหน อยากแรงทางนี้ อยากประหยัดไปทางนู้น ใช่ไหม
ใช่
ไปดูในห้องโดยสารกันดีกว่า ไปคุณตากล้องไป ตัวนี้ เมื่อมันเป็นตัวท็อป มันก็จะเป็น keyless go ใช่ไหมแต่กุญแจนี่คืออะไร นี่ครับ ล็อกเบรกใช่ไหมคุณตากล้องเนาะเวลาการขโมย
ใช่ครับ
จริง ๆเขาไม่ใช่เรียกว่าการขโมยเว้ย แต่เขาเรียกว่าชะลอ ทำให้คนที่จะมิจฉาชีพอะชะลอการ เอารถไปได้ โดยไม่ถูกต้อง นะเดี๋ยวเราสตาร์ทเลย ตัวนี้ล็อกไฟฟ้าด้วยนี่พวงมาลัยล็อกไฟฟ้าด้วยนะ ตัวนี้นะครับ ออปชันจะเยอะนิดนึง ไล่มาตั้งแต่ตัวจอเลยเนี่ย ก็จะเป็นมีแอปตัวจอ TFT เล็กๆ เป็นจอดิจิตอลเล็กๆให้นะครับ ประมาณ น่าจะประมาณ 4 นิ้วอ่ะ เออ นะครับ แจ้งให้สถานะ มาที่ด้านนี้ก่อน ระบบไฟเปิดปิดออโต้ให้นะครับ เข้ามาที่ตรงนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ multifunction ฝั่งขวามือในเรื่องของ on board ดู on board ให้นี่ ดูความประหยัดดูอะไรนู่นนี่นั่นนะครับ ฝั่งซ้ายมือเกี่ยวกับการควบคุมเสียง โทรออกวางสาย แล้วก็สั่งการด้วยเสียง ติ่งเล็กๆ อันนี้เขาเรียกว่า cruise control นะครับ
ครูซ
ตัวนี้ อย่างที่บอกครับตัวนี้เหมือนที่เอาวิกมาเอา Fortuner ตัวปี 17 มาลงอ่ะเนาะปี10 ไอ้ปี
ใช่
15 16 อ่ะเลยหน้าแชมป์ขึ้นมาแล้วอ่ะ เออ เอามาลงนะครับ ตัวนี้มี auto start stop ไหมมีอยู่นี่ เดี๋ยวก่อนขอไปนึงโอเค นี่นี่นี่มีจอตัวนี้มี Navi ให้ ผมจำได้นี่ ใส่ micro SD map อยู่นี่นะ มีนะ มี อันนี้มี บอกก่อนว่ามีนะครับ แอร์เป็นออโต้ให้เรียบร้อยแล้ว แอร์ออโต้ให้นะครับแอร์ดิจิตอลออโต้ ตัวนี้เป็นในเรื่องของปุ่มระบบเอ้ยเขาเรียกว่าปุ่มหมุนขับเคลื่อน นี่ได้ยินเสียงดังแก๊กใช่ไหม กดลงไปปุ๊บ L4 ตัวเนี้ยต้องแจ้งก่อนว่าเป็นขับ 4 แบบ Diff Lock ถูกไหมคุณตากล้องนะครับพอเลื่อนมาด้านล่างปุ๊บก็จะเป็นในเรื่องของ power outlet มี 2 ข้างให้เรียบร้อย พร้อมกับ
USB
AUX กับ USB Auto Start Stop ระบบป้องกันล้อหลังถลาย ระบบช่วย ไอ้เขาเรียกว่าช่วยในเวลาลงทางลาดชัน อันนี้ตัว Diff Lock เนี่ย นี่ นี่ มันก็จะต้องกดตัวนี้ช่วยมันจะได้ล็อก ถูกไหมเวลาทางฉุด เกียร์ตัวนี้เป็นออโต้แบบ Tiptronic แต่เป็น Tiptronic แบบสไตล์ toyota ก็คือสามารถ ตั้งบอกเขาว่าจะใช้กี่เกียร์ 6 เกียร์ใช่ไหม 5 เกียร์ก็ได้ 4 เกียร์ก็ได้นะครับ เราบอกเขาได้ มี Eco Mode กับ Power Mode ต้องแจ้งก่อนว่า Eco Mode กับ Power Mode เขาใช้ได้จริงนะประหยัดจริงๆนะอันนี้บอกก่อนเลย แล้วก็เข้ามาที่ตัวนี้ ด้านในตัวนี้ก็จะเป็นในเรื่องของปลั๊กให้นะครับ เป็นปลั๊กแบบปลั๊กไฟบ้าน อยู่ที่ AC 220 โวลต์ 100 วัตต์ ให้กำลังไฟ 100 วัตต์ให้ มีอะไรอีกอ่ะมันก็เยอะนะ นี่มีแอร์หลังช่องแอร์หลังให้ด้วย แอร์แบ็กมี 6 ใบ 1 ใบ 2 ใบมี Passenger Airbag ก็คือต้องคาดนะ แล้วก็คือต้องกดปุ่มอ่ะ แล้วก็ 2 ใบก็เป็น 4 ใบแล้วใช่ไหม ด้านหลังเสา 4 pillar อีก 2 ใบก็เป็น 6 ใบ ตัวนี้เบาะไฟฟ้า ฝั่งนี้เป็นธรรมดาเบาะหนังไฟฟ้าฝั่งคนขับอย่างเดียวนะครับ
อนาล็อก
ราคา 819 ป้ายแดงอยู่ 1,153,000 เราขายแค่ 819 ถือว่าถูกมากนะครับ แล้วหายากด้วยตัวนี้ เอาไปใช้ถือว่าคุ้ม ยิ่งลงยิ่งลุยได้ ยิ่งดีระบบขับเคลื่อนเขามีชื่อแน่นอนนะครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตามกด subscribe ที่ช่อง Jaxx Auto ด้วย แล้วก็ช่องทางการติดต่อ Line @Jaxx Auto เบอร์โทรติดต่อ 0892443500 วันนี้นะครับ ต้องขอบคุณผู้ใหญ่บ้านต๊อดต่อของเรานะครับ น้องเบียร์ น้องน็อตตี้ น้องตื้น น้องบะนะครับ แล้วก็กองเชียร์หลัก กองเชียร์หรือ FC มึงวะกูว่าน่าจะ FC แล้วแหละ
เกะกะตัวเกะกะ
เอาตัวเกกะน้องโนโน่เรานะครับ เดี๋ยวกูจะบอกให้ เฮ้ยเขาบอกว่าตัวเกกะโอเค กูบอกให้แล้วยังไม่รู้ นะครับ คลิปนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลย ถ้าไม่มีน้อง
โอโอ
โอโอนะครับ เป็นตากล้องน้องใหม่เราก็ถ่ายกันมา 2 ตอนแล้วเนาะแต่ก็จะกระจายเป็น EP EP ไปนะครับ ยังไงนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับผม วันนี้รถสวยบอกสวยไม่สวยแบบบอกไม่สวยของ Jaxx Auto Trade ลาไปแล้วครับผม สวัสดีครับ โย